สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พากันกับควานชิดนะคะสองคน มาตัด ต้นถ่อนนะคะ ให้กับสองสาวนะคะ หลังจากไม่ค่อยได้มานานเพราะว่าน้ำท่วมนะคะ เลยเข้ามาทางนี้ไม่ได้นะคะ ก็ เพราะว่าทางนี้เขาจะมีต้นถ่อนเยอะนะคะ อุ๊ย มันจะไม่ร่วงเลยชิด นี่นะคะ เราได้ต้นนี้นะคะ กับต้นนู้นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ เขากำลังเกี่ยวข้าวพอดีเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบเหมือนนาโคกเนาะ เขาก็พอได้เกี่ยวนะคะ แต่ทางบ้านเราทางหมู่บ้าน หมู่บ้านช้างเรานี่จะเป็นนาลุ่มนะคะ มันก็เลยน้ำท่วมนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เกี่ยวนะคะ ทางนี้เขาก็ท่วมเหมือนกันนะคะ ตรงทางเข้าด้านนู้น น้ำท่วมนึกว่าจะมาไม่ได้นะคะ ก็ลองเสี่ยงมาดูนะคะ ก็พอมาได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นเนินเนาะ เป็นโนนนะคะ น้ำเพิ่งลง แต่ก่อนเราจะมาไม่ได้ ไม่ได้ มาตัดให้สองสาวหลายหลายวันแล้ว นี่นะคะ กำลังพอกินนะคะ หรือว่าจะเกมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะเล็มเอาเนาะ เพราะว่ามีร่องรอยการตัดเยอะมาก ต้นนู้นด้วย กับต้นนี้สองต้นนะคะ เล็มเอากิ่งเล็กๆ กิ่งใหญ่เอาไปเขาก็ไม่กินเหมือนเดิมนะคะ มีต้นอันนี้ด้วย ต้นเล็บแมว แม่แม่รู้จักไหมเอ่ยต้นเล็บแมวนะคะ ฤดูเกี่ยวข้าวมันจะสุก นี่มันเพิ่งอะไรนะ กำลังหำหามนี่นี่ นี่นะคะ รสชาติเปรี้ยวๆ ถ้าสุกแล้วบางต้นจะหวานบางต้นก็เปรี้ยว แล้วแต่นะคะ ขอชิมหน่อย เอ้ยลูกสุกนี่ลูกสุก นี่นะคะ ลูกสุกโอ้เปรี้ยว เอ้า นี่ นี่ลูกสุกนะคะ สีดำ มันยังไม่สุก ถ้าสุกเยอะๆนี่ เก็บมันมือเลย มันจะมีหนามนะคะ ไม่ใช่จะเก็บกินได้ง่ายๆเด้อ มีหนามด้วย เออ ดูควานชิด โยนลงมาใส่หัวหอยไหม ผู้กล้า เปรี้ยว ลองเสียงมานะคะ สรุปน้ำลดแล้วนะคะ พอมาได้อยู่นะคะ โอ้ เสียงรถเกี่ยวข้าว ฝั่งนู้นเขาเกี่ยวข้าวนะคะ แล้วระบเท้า คุณเด้กิ่งบนหัวเจ้านุนเต็มอยู่ ขมปากกำลังแปรงฟันมา โอ้ยแดดร้อนแท้ แดดฮ้อนฮ้อนเด้อมื้อนี้เด้อ แดดสมกับการที่เขาจะเอาข้าวมาตากเด้ ในควันจิตโอ้ นี่นะคะเราเลือกต้นเตี้ยๆหน่อยขึ้นง่ายๆ แล้วก็อยู่ทางเข้าเลยนะคะต้นนี้ ทางนี้เขาจะมีต้นเยอะแล้วก็ เออเขาก็ไม่ได้เลี้ยงช้างเนาะฝั่งทางนี้นะคะ มันก็เลยมีต้นถ่อนเหลือเยอะ แต่ว่าทางบ้านเรานี้ ต้นต้นถ่อนก็พอมีแต่ว่าช้างมันเยอะมันก็ ไม่เพียงพอนะคะเราก็ต้องมาหาไกลหน่อย ประมาณกี่กิโลนี่ชิด ฮะ สิบโลนะ ประมาณสิบโลนะคะห่างจากบ้านที่เราเรามามาหาตัดต้นไม้ต้นถ่อน แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งคือต้นอะไรนะต้นกกหุงเนาะที่เขากิน แต่ว่ามันน่าจะแก่แล้วเขาไม่กิน มันผ่านช่วงมาแล้ว มันก็ไปอีกทางหนึ่งได้ต้นกกหุง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะวันนี้ ก็เป็น วัน ว่างๆ <laughs> พ่อควานแม่ควานก็มาหาตัดต้นไม้ให้ช้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสวัสดีค่ะ